ดึงเลยเหรอน้อย ยังไม่ทันลงของผมเลยครับน้อยโดนแล้วครับ
มาเร็วปลาปลาปลา
โอ้ใหญ่ด้วยน้อยระวังนะมันมีหินนะ ของน้อยตัวใหญ่แล้วครับอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่วะ ตีเขาหาลิงนั่นแน่เดี๋ยวโดนแหน่ซะ
ลมมันตีนี่ลมตีดิ
แล้วมันตีไง
ลมตีดิ
เนี่ยพี่เลยต้องงัดออก
ไปถึง เดี๋ยวถึงฟังพอดีเดี๋ยว
เนี่ยลมมันตีไง สวัสดีครับ บ่าย 2:30ครับวันนี้พายเรือกันกลับมาหมายปากน้ำบ้านในได้อีกแล้วนะครับนี่ปากน้ำครับผม เมื่อครั้งที่แล้วตกกระพงแดงตรงจุดนู้นนะครับแต่วันนี้เอาคัน12 ฟุตมาครับตั้งใจมาตกปลาชายฝั่งก่อนครับน้ำสองค่ำนะครับน้ำกำลังลงครับผมเหยื่อกุ้งเหมือนเดิมครับกุ้งชิ้นนะครับ มาครับเดี๋ยวจะ ลุยชายฝั่งก่อนแล้ว ถ้าปลากินไม่กินยังไงค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเข้าคลองหรือสู้ตรงนี้ต่อนะครับมาครับลุยครับ นี่วันนี้ทุกคนกะปลาใหญ่กันหมดเลย นู่นข้างหน้านู่นจะเป็นแนวหินเป็นแถวเลยเห็นไหมครับเขาเรียกหินราวครับผมดาวยาวไปนู่นเลยครับยาวหลายกิโลอยู่ครับ อยากเกี่ยวกุ้งทั้งตัวจังเลย ปลามันจะกินไหมวะ บ้านเรานี่
ที่ปลา
ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกุ้งทั้งตัวปลามันจะกินไหมอะน้อย
นี่ปลา
น้อยเกี่ยวเหยื่อปลาเหรอ
ไม่ฟังปลาทั้งต้น
อ๋อ กุ้งปอกอีกกันแหละ แต่จริงๆพี่อยากเกี่ยวกุ้งทั้งตัวนะแต่ตีแล้วมันหลุดไง
ลองดูกันหลุดจริง
ลุยได้พร้อม ระเบิดได้ พร้อมแล้วหนึ่ง
รอครับน้อง
พร้อมแล้วสอง ไปหนึ่งไปก่อน ไปเลยไปเลย โอ้ หนึ่งคันเอาเราบ้าง เช็คมือ บับแข็งโป๊ะ นี่ได้แล้ว เอาบ้างเว้ย มา สีไม่ไกลไม่ใช่เรา ไปแล้วไปได้แค่นั้นเหรอ เหยื่อหลุดไหมอ่ะเนย ของพี่อ่ะ ไม่หลุดรู้สึกนะ มา ใครเปิดใครเปิด มาลุ้นกันใครเปิดก่อน อยู่ไหนวะ เอา ลุย นี่ของเรา โกงเมื่อไหร่เป็นได้เรื่องครับ นี่ถ้าโกงนี่สวยมากเลยนะน้อย ตอนนี้ลากเรือมานะครับ ปากน้ำปลาไม่กินครับผม ตอนนี้ 4:30ครับนี่ เดี๋ยวจอดตรงต้นเตยแล้วไปตีหลังตรงนี้ ลากเรือมาประมาณ เกือบครึ่งกิโลแล้วครับ หมดแรงเดี๋ยวจะไปตีอาหารข้างหลังตรงนี้นะครับปากน้ำนี่เงียบมากครับ เดี๋ยวไปลุยข้างหลังนี่กันต่อครับ ตอนนี้4 โมงเกือบ5 โมงแล้วครับ ปากน้ำนี่ไม่ได้สักตัวเลยครับผม มาลุยจุดนี้กันต่อครับ นี่มาตอกแถวนี้ อ้าวโดนแล้วครับนี่น้อยโดนแล้วครับผม อ้าว ดึงเลยอ่ะน้อย ยังไม่ทันลงของผมเลยครับน้อยโดนแล้วครับ
เอาวัวไหมย
ไอ้ปลาวัวบอกว่า พี่ว่าปลาวัวอีกอะ น่าเป็นปลาวัวสู้ไหมอ่ะ ถ้าไม่สู้นี่ปลาวัวแน่ อ่ะ เอาแล้ว มาจุดนี้มีปลาแล้วครับวัวก็ปลาอุ้ย <laughs> ไหนอะ ดูสิแดดส่องหน้าน้อยมองไม่เห็น วัวแน่ โอ้ไม่ใช่วัวโว้ยจวดหางไหมตัวเบลอเลยน้อย โอ้โห ของน้อยจวดหางไหมตัวนี้เกือบครึ่งกิโลครับผม ว่าไปแล้วนี่ฝ่ามือเลย สวย
ปลาจวดหางไหม
ไม่เห็นปลาเลย <laughs> จวดหางไหมครับตัวสวยเลยครับไปครับเราลุยบ้างครับ ไปครับลุยครับ เดินมาไกลได้ปลาแล้วครับ ฮะ ตัวตาที่ผมได้ดิก้อนด้วย ตรงนี้แดดส่องหน้าว่ะ แสดงว่าตีเกือบถึงหินนั่นนะสวยเลยถ้าถึงหินนี่เกี่ยวแน่แต่ว่า ใช่ปลาพอแล้วมันอยู่น้ำลึกของนู้นน้ำตื้นอะไรเดี๋ยว เราลุ้นบ้างครับ จะบอกว่าทั้งทะเลมีตัวเดียวนั่นนะ <laughs> โอ้น้อยปลาดึงพี่น้อยน้อยน้อยปลาดึงผมครับ ปลาดึงครับผมปลาดึง โอ้
มาเร็วปลาปลาปลา
โกแล้วโกแล้วโกแล้วโกงแล้วครับผมโกงแล้ว วัดครับวัดอยู่ไหม อยู่ครับผมดึงโกงไปเลยครับ อยู่ครับผม โอ้นี่อยู่นะครับ อยู่ครับผมโอ้สู้เว้ยอะไรวะ โอ้แดดส่องหน้า ดึงเลยครับ ดึงนะครับปลาอะไร มันลุ้นกัน แดดส่องหน้าดูไม่เห็นอะไรเลย อยู่ไหนไม่รู้ ปลาอะไรอ่ะ หัวเหรอ หัวเขียนเหรอโอ้โห โอ้หัวเขียนนะผม สวย
โอ้พี่ก็ได้หัวเขียนนะคะสวยเลยค่ะหัวเขียนค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะหัวเขียนค่ะ
หัวเขียนนะผม ฝ่ามือเลย ผ่าน เรียบร้อยครับตัวที่สองเป็นของผมนะครับหัวเขียนครับตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เมื่อกี้ดึงคันโกงเลยครับผม สวยงามครับผม โอ้ของน้อยอยู่อีกแล้วครับไม่ทันได้ปลดปลาเลยครับโอ้ใหญ่ด้วยน้อยระวังนะมันมีหินนะ ของน้อยตัวใหญ่แล้วครับ โอ้ใหญ่แล้วครับผมยังไม่ทันได้ปลดปลาเลยครับไปดูปลาน้อยก่อนก็ได้ครับนี่ของเราไปนี่ของน้อยโดนอีกแล้วครับ สู้ใช่ไหม ถ้าสู้นี้น่าเป็นกระมงว่ะ จะช้าไป จะช้าไป จะช้าไปถ้ามันมามันจะตอนใกล้ฝั่งนี่แหละ ของน้อยสู้นะครับตัวนี้ จะช้าไปจะเฮ้ยถ้ามันออกให้มันออกปลากระมงแน่เลย กระมงแน่เลยถ้ามันออกให้มันออกอย่าฝืนเดี๋ยวสายขาด สวัสดีครับ อย่าฝืนอย่าฝืน อยู่ใกล้แล้วไปไหนแล้วอ่ะอยู่ตรงนี้น้อย น้อยตามมันลงมา น้อยตามมันลงมาสายมันจะได้สั้นลง ตามมันลงมา มาพี่แล้ว ระวังระวังระวังเอาหมุนเลยจังหวะคลื่นปัดนี่แหละ โอ้ยกระมองจริงๆด้วย น้อยตาอย่าดึงดิอย่าดึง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  อ๋อกระมองจักรจันทร์เดินตามลงมา ไม่ใช่วัว <laughs> อุ้ยวัว ไททัน <laughs> ไททันฟิต ไททันฟิตโอ้ not good <laughs> not good not good ของน้อยปลาวัวครับของเราหัวเขียนครับ โอ้ หัวเขียนผม ครึ่งกิโล ปลดครับ เรือเจ้ยเคยครับผม ของเรานี่ลงบนหินอีกแล้วครับถ้าโชคดีก็พาปลาพาออกให้นะครับถ้าโชคร้ายก็ขาดอีกชุดครับผม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่เหรอ อยู่อีกแล้วครับ สู้เหรอ สู้อีกแล้วเว้ยจุดนี้กินดีอ่ะ จุดนี้กินดีอ่ะ ไม่ใช่วัวอีกนะ มาอีกแล้วครับ
โอ้ยหลุด
หลุด
อาจจะบอลหลุดหรอ
ขาดมั้ง
หลุด
หลุดเหรอ
แล้วมึงเลยดู
หลุดอ่ะ อ๋อหลุด หลุดหรือขาด
หลุด
เบ็ดหัก อ๋อหลุด
หลุด
6 โมงกว่าครับกลับแล้วครับวันนี้ นี่ลองเหยื่อสุดท้ายไปแล้วครับผมขาดไป5 ชุดนะครับพายเรือหลายกิโลได้ปลามา2 ตัว <laughs> ตัวละเกือบครึ่งกิโลครับเป็นหัวเขียนกับปลาจวดหางไหมนะครับนี่ได้แล้วครับจวดหางไหมของน้อยหัวเขียนของผม ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ